Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับ
ฟ้าฝนเหมือนเป็นใจเราเนาะ
เออ showcase ของเรา
ดูไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ใช่มันฉ่ำไปไหมอะฮะแต่ว่าเห็นตั้งแต่เมื่อแบบสายๆตอนมา sound check กันแหละครับว่ามันแบบเริ่มครึ้มๆก็ได้แต่อวยพรว่าอย่าตกเลยแต่มันตกไปแล้วแหละครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพอฝนไปแล้วก็จะได้แบบว่าชุ่มฉ่ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ฉ่ำไปกับแฟนคลับนี่แหละครับ
ก็คือทุกคนจะได้จำขึ้นใจใช่ไหมวันนี้ตั้งใจ
น่าจะจำเลยครับกลัวแบบว่าตอนที่เริ่มงานแล้วมันยังตกอยู่หรือว่ามันอยู่ดีก็ตู้มลงมาครับก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ
หรือว่าเราเปลี่ยนคอนเซปต์เป็นแบบเปียกๆ
เปียกๆเหรอครับ
เออเราเปียกรู้อะไรลูกฝน
สงกรานต์อีกหนึ่งรอบนะครับ
สงกรานต์
ได้ใช่ไหม
แต่ไม่เคยร้องเพลงกลางฝนเลยนะครับแบบ
อุ้ยก็เลยอยากลอง
นี่จะเป็นครั้งแรกก็ได้นะครับ
เอาวันนี้เตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆวันนี้เตรียมความพิเศษมาให้แฟนๆยังไงบ้างคะ
วันนี้แน่นอนว่าวันนี้เป็นวัน showcase ของซิงเกิลที่ 3 ของผมครับน้องขึ้นใจแน่นอนว่าวันนี้มีร้องขึ้นใจแน่นอนครับแล้วก็มีเพลงที่อาจจะไม่ได้ร้องบ่อยๆด้วยแล้วก็มีเพลงที่ยังไม่เคยร้องมาก่อนด้วยครับวันนี้มาร้องหลายเพลงเลย
อ่าฮะเพลงที่ไม่เคยร้องมาก่อน
การฝึกซ้อมการเตรียมตัว
spoil หน่อยสิอะไรเอ่ย
ครับ จริงๆมีแฟนๆบางคนที่มาทันช่วง sound check ช่วงสายๆครับก็น่าจะรู้กันบางคนแล้วว่าวันนี้ผมมาร้องเพลงอะไรครับซึ่งเป็นเพลงนั้นน่ะเป็นเพลงที่ผมชอบมาก แล้วก็เป็นเพลงที่คิดว่า มีหลายคนที่ชอบเหมือนกันครับวันนี้ได้ลองร้องครั้งแรกไม่ง่ายเลยครับเพลงนั้น
พี่นุนิวเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะเรางานก็เยอะมาก ให้เวลากับสิ่งนี้ยังไงบ้าง
แบ่งเวลาครับจริงๆช่วงที่ผ่านมางานร้องเพลงเยอะมากเลยอย่าง เมื่อวานก็ ไปงานนาฏราชมาครับก็ไปร้องเพลงปีกแห่งรักมาแล้วก็เมื่อวันก่อนก็ชาป๊อปก็ร้องหลายเพลงเหมือนกันครับช่วงก่อนหน้านั้นก็พยายามแบบแบ่งว่าโอเควันนี้จะจำเพลงของงานนี้นะวันนี้จะจำเพลงนี้เพลงนี้แล้วก็จำมาเรื่อยๆครับ
อืม กลัวสับสนบ้างไหมคะ
สับสนครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยครับ
<laughs> มีสับสนบ้างอืมอืม
สับสนมีครับบางเพลงก็แบบ อาจจะยังจำเนื้อได้ไม่ค่อยขึ้นใจเท่าไรครับ
อื ม
แต่ว่าเราก็แอบเอาขึ้นใจไปก็ชาป๊อปมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับไปร้องเก็บไว้ร้องที่นั่นครั้งแรกเลยแบบเต็มเพลงครับแล้วก็ แบบ special ก็คือได้ร้องแบบกับพี่นนท์ด้วยครับพี่นนทนนท์ใจดีมากเลยครับร้องขึ้นใจกับผมด้วยบนเวท
เออพี่นนท์แอบเปิดโปรโมทขึ้นใจให้นุนิวด้วย
ี ใช่ครับขอบคุณพี่นนทนนท์ณตรงนี้เลยครับ <laughs> ขอบคุณที่ร้องน้องขึ้นใจครับแล้วก็วันนั้นได้ร้องพิงกับพี่นนท์ด้วยครับจริงๆเพลงพิงอะผมร้อง <coughs> ร้องแบบ เล่นๆลงใน TikTok หรือว่าลงในอะไรต่างๆเงี้ยมาหลายรอบแล้วแหละครับ ก็เมื่อวาน เมื่อวันก่อนเมื่อมะรืนครับเฮ้ยเมื่อวานซืนสิครับ
เออ
มะรืนมัน <laughs> มะรืนมันพรุ่งนี้อีก2วัน เมื่ <laughs> อวานซืนครับร้องได้ร้องกับ original แล้ว
ปลื้มไหมคะเป็นไงบ้าง
ปลื้มมากเลยครับ
เสียงก็คือแบบกระหึ่มเหมือนกันนะเสียงกรี๊ดเรากับพี่นนท์เนี่ย
เขาน่าจะกรีดให้พี่นนท์นะครับ
เอ้ยเราด้วยเออ
ให้เราดีกว่าใช่
อ่ะแล้ววันนี้กับแฟนๆมีอะไรพิเศษให้แฟนๆนอกจากเพลงพิเศษที่เตรียมมาอีกบ้าง
ก็ฟ้าฝนครับ
<laughs>
พิเศษเลยครับ
นี่คือเราเตรียมมา
จริงเราเซตขึ้นมาเหรอนี่นุนิวเซต
ผมเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเลยครับ
อื
เออนี่เซตมาเลย
ม
<laughs> เซตมาเลยครับนี่เราจะเปียกไปด้วยกันนะครับ
เห็นแฟนๆร้อนมาหลายวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วงนี้อากาศร้อนก็เลยเซตฝน
อืม
<laughs> เซตพายุเซตลมไว้ให้เลยครับ
เออฉายาใหม่เหรอหนูนิวสั่งฟ้าสั่งฝนเหรอ
เออ
นุนิวเซตฝนครับ
เออนิวเซ็
อ่า
นุนิว
ตฝน
วันนี้
เซตฝนพายุ
เฮียมาไหมเอ่ย วันนี้เฮียมาไหมอืม
เฮียเหรอครับ ไม่มาครับ
อ่า
เขาบอกว่าไม่มาเขาบอกไม่มา
ไม่มาแปลว่า
เออ
เท่ากับ
เจอกันแล้วข้างบนครับ
<laughs> เฮียก็มาเป็นกำลังใจให้วันนี้
ใช่ครับ
ร่วมขึ้นเวทีด้วย
ขึ้นด้วยไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูหน้าตามดูมีเลสในนะ
ก็ให้ feeling มันพาไปครับถ้าตอนนั้นอยากจะให้เฮียขึ้นก็ขึ้นได้เพราะว่าเป็นเวทีของเราครับ
เออ เออ
เออแล้วเราได้เห็นของขวัญที่เขาจะเตรียมมาเซอร์ไพรส์หรือยัง
อืม
แอบคาดหวังไหม
มีไหมมีหรอครับไม่รู้ไม่มีหรอกครับ
เออ
เออ
เป็นงาน showcase เล็กๆไม่ได้ใหญ่โตครับไม่มีหรอก
อ่าไม่ได้ใหญ่โตเนี่ย
เวทีใหญ่มาก
เออ
โอ้ยใหญ่มาก
เวทีใหญ่มากใช่เวทีใหญ่มากเวทีสวยมากอืม
เวทีใหญ่มาก
อย่างนี้ถ้าเฮียซื้อซิงเกิลนี้ซิงต้องมีทุกซิงเกิลแล้วนะครับ แต่ไม่มีหรอกของขวัญนะ
โอ้ยเกินความสามารถเฮียเชื่อ
ไม่ต้องซื้อหรอกครับเก็บเงินไว้
อืม
ทำอะไรดีเก็บเงินไปเที่ยวดีกว่า
เออ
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 อืม อ่ะเห็นเฮียเขามีแบบร้องเพลงของเราแล้วก็เปลี่ยนเป็นแคปชั่นแคป
อืม เออเห็นไหมยัง
อ๋อใช่เห็นแล้วครับ
เออเป็นไงมั่ง
จริงๆวันนั้นวันที่เฮียถ่ายผมก็อยู่ด้วยนะ
เอา
อ๋อ
เออ
อยู่ด้วยครับแล้ว
เราคือเบื้องหลังเหรอ
<coughs> ก็ไปแอบดูอยู่ครับว่าแบบเฮียถ่ายเป็นยังไงบ้างแล้วก็แต่ละชุดที่เฮียเปลี่ยนอ่ะมันมี story ทั้งหมดเลยครับแต่ละชุดคือเป็นตัวละครที่เฮียเคยรับบทบาทมาทั้งนั้นเลยครับตั้งแต่เป็นเฮียในร่างแบบที่เป็นเฮีย
อืม
เนี่ยอ่า
แล้วก็เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนู้นมาจบที่คุณชรันครับในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ
กี่ take เราเห็น กี่ take
อืม
นานอยู่ครับหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนหน้าผมด้วยเปลี่ยนชุดด้วยครับก็เลย
เออ อืม
แสดงว่าเราเห็นถึงความพยายามของ
นาน
ทุ่มเทของ
เออความ
เขา
เขา
ทุ่มเท
เห็นครับ
เราอยากขอบคุณเขาว่าอยากแบบว่าเออซึ้งนะฉันซึ้งมาก
อืม
ก็ จริงๆไม่ต้องขอบคุณอะไรเยอะแยะหรอกครับ <laughs> เพราะว่าก็คนกันเอง
อืม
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 ซึ่งคอนเทนต์นี้เขาคิดไว้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะทำด้วยตัวเองไม่มีการแบบ
ใช่ครับเฮียอยากทำครับอยากทำน้องขึ้นใจเพราะว่าเฮียชอบเพลงนี้มากเลยครับ
อืม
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 เปิดฟังบ่อยมากเลย
อ่ะวกกลับมาที่ขึ้นใจอันนี้ใน MV ได้พี่อิงฟ้ามาเล่นด้วยเป็นไงบ้างเอ่ย
จริงๆวันนี้อยากให้พี่อิงฟ้ามาด้วยนะ
หรือเขาจะมีหรือเปล่า
<laughs> แต่ว่า ไม่มี
เออ
อ๋อไม่มี
ครับ
หรือว่า
ไม่มี
พี่อิงฟ้าเขาไม่น่าจะมีคิวมาหาผมได้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณพี่อิงฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับที่รับเล่น MV นี้เป็นนางเอกที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแหละครับของน้องขึ้นใจทำให้น้องขึ้นใจเป็น
อืม
ทำให้ MV ของน้องขึ้นใจแบบ สมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆครับ
2
อืม
อิงฟ้าน่ารักมากเลย
ล้านแล้วอ่ะไวมาก
ไวมากเลยครับ
ไวมาก
อืม
ปล่อยไปประมาณ1อาทิตย์ครับวันนี้ครบ1อาทิตย์พอดีเลย7 วันครับ
สอง 2.1 ล้าน
อืม
2.1 ล้าน
อืม
ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับที่ช่วยแชร์
อืมแล้วตอนอยากรู้ความรู้สึกตอนที่เราแบบเล่น MV กับเขาอะไรเงี้ยเรามีความเขินความแบบเอออีอะเขาบ้างป้าส่งสายตาบ้างป้าเออ
เราส่งสายตาให้กัน
มีทั้งเขินทั้งเอออีอาเลยครับ
อืม
มันแบบ
อีอาร์มี
อีอาคืออะไรคะเออ
เอออีอา มันแบบ
ขยายความนิดนึงอีอาคืออะไรคะ
<laughs> ก็แบบเวลาที่มันมีซีนเต้นรำด้วยอ่ะแล้วตอนนั้นก็
เออ
แบบยังเจอเพิ่งเจอพี่อิงฟ้าครั้งแรกเขายังไม่ได้คุยกันเยอะเท่าไหร่แล้วก็ต้องมาเต้นรำเหมือนซีนนั้นจะเป็นซีนแรกๆที่เข้าด้วยกันเลยครับซีนโต๊ะอาหาร
อืม
ตอนที่นั่งอยู่แบบไกลๆกันก็ อาเขินนิดนึงแต่พอมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ต้องเต้นกับเขาอย่างเงี้ยมันต้อง หน้าใกล้ๆกันแล้วก็ต้องจ้องตาด้วยอ่ะมันก็จะแบบ อีอา
อืม พี่ฟ้ามีความเป็น professional ยังไงบ้างคะ
เออ
เก่งมากเลยครับแบบ
อืม
จริงๆเต้นรำเราสองคนก็ไม่ได้เต้นพี่อิงฟ้า ผมกับพี่อิงฟ้าก็ไม่ได้แบบ professional ด้านการเต้นรำครับเราก็ถูๆไถๆเอาหน้างาน
อืม
แต่ว่าการแสดงพี่อิงฟ้าเลิศมากเลยครับ
อืมถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับครั้งแรกเลย
เราอยากร่วมงานกับเขาอีกป่ะ
อยากครับอยากอยู่แล้วขอให้พี่อิงฟ้ามีคิวมาหานุนิวบ่อยๆนะครับ
ร่วมงานแบบไหนดีอะคะ
อืม
แบบไหนล่ะครับ ร้องเพลง แสดง คอนเสิร์ตหรือว่าอะไรก็ได้หมดเลยครับได้หมดเท่า
ทุกอย่างเลย
ได้หมด
ที่พี่อิงฟ้าจะอยากทำเลยครับ
พูด อัปเดตผลงาน เรื่องผลงานค่ะมีอะไรให้ติดตามชมนอกจากบทเพลงของ
ครับ
อืม
เรามีซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ยที่เรา
โอ้ นอกจากเพลงล่ะครับก็อย่างแรกก็เพลงขึ้นใจเลยครับซิงเกิลที่3แล้วก็ซิงเกิลที่4ก็วาง plan ไว้แล้วครับว่าจะถ่าย MV วันไหนแล้วก็จะปล่อยช่วงไหนครับแต่ว่าจะยังไม่พูดถึงเยอะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันของขึ้นใจ
อ่
ทำไม
<laughs> สาม
ถาม
สามเพิ่งปล่อยมาทีเดียวครับ4
า <laughs> จะมาเลยเหรอ
แอบถามหน่อยอย่างเพลงที่ผ่านมาเนอะเออก็จะหมอนอิงกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้
จะมาแล้ว ครับ
แล้วก็แบบว่าเอ๊ะก็จะแบบน่ารักเหมือนพูดถึงใครอะไรอย่างเงี้ยทำไมเพลงนี้แบบว่าเศร้าขนาดนี้
น่ารัก เพราะว่าสองเพลงก่อนมีแต่แบบ สดใสน่ารักน่ารักฟังสบาย happy ครับเราก็เลยอยากเปลี่ยน mood บ้างเพราะว่าแฟนๆชอบให้ผมร้องเพลงช้าด้วยครับตัวผมเองก็ชอบร้องเพลงช้าอยู่แล้วด้วยเราก็เลยอยากจะมีสักเพลงหนึ่งนี่แหละที่เป็นของเราจริงๆแล้วแบบเป็นเพลงช้าเป็นเพลงเศร้า
เออ
แนวที่เราชอบแนวที่เราถนัดครับ
ทำไมต้องเศร้าแบบเศร้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเศร้าแต่ว่า มันก็ยังสวยอยู่นะครับ เป็นเศร้าแบบสวย เพราะว่าไม่ได้เศร้าแบบอกหักสุดๆเลย เป็นความเศร้าที่เป็นความโหยหา เป็นความคิดถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นครับ มันเป็นแบบเหมือนในความเศร้านั้นก็ยังมีความสุขอยู่ในนั้นด้วยครับ ใช่ แต่ว่าแฟนๆก็เห็นหลายคนบอกว่าฟังแล้วแบบร้องไห้ นึกถึงความทรงจำที่เคยมีร่วมกับคนที่เรารักอย่างเงี้ยครับ
แล้วของนุนิวมีไหมคะ
มีไหมล่ะครับ
ขึ้นใจ
มีไหม ความทรงจำไม่ดีไม่ดีอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
มาดีๆขึ้นใจ
แต่ตอนนี้ก็มีครับ มีอยู่ดีขึ้นใจเลยครับ
อืม
<laughs>
อย่างที่บอกไปตอนที่แบบมีผลงานเรื่องละครเรื่องซีรีส์จะเปิดกล้องอะไรอย่างงี้อัปเดตหน่อยนิดนึง
โอเคครับ ก็ซีรีส์ก็ Survivor เลยครับ ที่คาดว่าน่าจะมาเร็วที่สุดครับ ก็ซีรีส์แนวซอมบี้กำลังถ่ายไปได้เยอะแล้วนะครับ เกิน 50% แล้ว แบบอีกไม่นานก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วยครับ ก็ฝากรอติดตามซีรีส์ซอมบี้โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของค่ายดูมันดิเราด้วยครับ แล้วก็ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ อีกไม่นานก็จะเปิดกล้องแล้ว ใช่ ก็ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน ตื่นเต้นแล้วอยากให้ทุกคนแบบได้เห็นพี่ชรันกับน้องคณินแล้วครับ เจ้าชายเราจะได้เป็นเจ้าชายครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากฝากอะไรกับแฟนๆที่ support เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะทั้งแฟนคลับผม แฟนซีรีส์ แล้วก็แฟนเพลงด้วย นานานุโซนโซนหม่ามีซันชายทุกคนเลยที่ support ผมมาในทุกๆผลงานเลยทุกๆก้าว แล้วก็คอยช่วยเล่นเทรนด้วยครับ แล้วก็แฟนๆพี่อิงฟ้าด้วยครับ ที่ช่วยเล่นเทรน MV น้องขึ้นใจจนได้แบบติดเทรนขนาดนั้น แฟนๆผมด้วย น่ารักมากๆเลย อยากขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ผมมากๆเลยครับ หลังจากนี้ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วก็น่ารัก น่ารัก น่ารัก เป็นเรียกว่าอะไรดี เป็นความสุข เป็นความน่ารัก เป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ไปนานๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ